เมื่อกี้เราพยายามจะเป็นตัวดิ้นใช่ไหมมันไม่ได้คม
ไม่ถูกต้อง
นี่ลองเป็นตัวเซอร์ดูไหนลองท่องกรสิ
นั่นแท้เซอร์ยังไงเนี่ย
นี่ตัวเซอร์เนี่ย
นี่เหรอ
ท่องกรสิปั๊บ
อันตัวเรานั่นคือ คนไทย
ตะดึงถึงปะ
เอาจริงเหรอ
เอาเอ้านี่ที่นี่แหละเขาโยนให้ไม่เชื่อดูตัวอย่างเอ้า กรมา เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง
เฮีย
นี่อันนี้เขาเรียกตัวดิ้นขโมยซีนเลยจังหวะเขาคม
โอ้ยมึงกะให้กูตกงานเลยอ่ะ โอ้โหเฮ้ย
คนพร้อมเขาเอาเลยเขารู้เลยเขาเอาอะไรเขามันป้าปั๊บไม่ไปเลยอย่างนี้
กูภูมิใจ
ภูมิใจไหมนี่เขาเรียกว่าคู่นี้ตัวดิ้นคู่ตัวดิ้น
เขาโดนเดินอ่านไปเลยเอาละถึงคิวแล้ว
นี่เขาเล่นทันทีกรหายไปแล้วนะ
ไม่จำเป็นเลย
ไม่จำเป็นแล้ว
เป็นลูกตบเลยเนี่ย
เป็นลูกตบลูกนี่
โอ้โหสนั่นเลยล่ะสนั่นเลยล่ะ
ตัวปูเขาต้องปูเขาปูปั๊บปั๊บปั๊บนี่มันต้องมีคนมาเกี่ยวแป๊บนี้เลย
จบเลย
จบแล้วนี่
เกิดมาเพื่อฆ่าทอยชัดเลย
ก็ไม่แปลกใจเขาเดินไปสอนเลยว่าทำไมไม่เล่นอย่างนี้ล่ะนี่หงุดหงิดไงนี่เป็นไง
ทำไปได้ เกือบตาย